สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ มาเช้าวันนี้ผมมาซื้อของที่ตลาดนะครับ ก็ทางนี้ผมไม่ได้เข้ามาดูเลย นะ ก็ต้อง ดูเอาแล้วกันนะครับ ตลาดวันนี้นะครับ อันนี้คือที่ตลาดอ้อมใหญ่นะครับ หรือตลาดสมภพนะครับ ที่บริเวณอ้อมใหญ่นะครับ จังหวัด นครปฐมนะครับ เนี่ย ผมมาเมื่อก่อนเนี่ยทุกครั้งประจำจะมาซื้อของก็เข้าทางนี้บ้างทางนู้นบ้าง แต่นี้รู้สึกตกใจนะครับโอ้โหแบบเป็นแบบนี้นะ แล้วลงปิดหมด นะครับบรรยากาศเงียบเหงามากเลยนะครับก็ บอกไม่ถูกเนาะ นะครับเคยคึกคักนะครับเมื่อก่อนนี้ร้านรวงนี่ ร้านทุกร้านเปิดผมซื้อของอะไรเงี้ยมาทุกวันเอาง่ายๆนะเมื่อก่อนนี้ มาประจำเกือบทุกวันมาซื้อของนะครับก็เนี่ย มาดูกัน โอ้ไม่อยากเชื่อเลยเนาะ อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า กระทบกันไปหมดเลยเนาะ ตลาด คนขายของพ่อค้าแม่ค้านี่ ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ7 โมงกว่านะครับ7 โมงเช้ากว่าๆเกือบ8 โมงแหละ โอ้มันไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยนะพูดถึงเนาะ ตลาดนี้เงียบจริงๆดูเอา คนเมื่อก่อนนี้ทุกเช้านะอย่างเงี้ยคนคึกคักมากเลยอะ โอ้โหดูดิ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ย มีร้านแค่บางร้านที่เปิดนะร้านที่ผม เคยซื้อของประจำในนี้ผมจะลองดูว่าเป็นยังไงเปิดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้โหถ้าปิดได้แย่เลยนะ โอ้ยจริงด้วยปิดครับ โอ้โหตายแล้ว มันได้มาขายอ่ะ โอ้โทษครับ โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ <laughs> สุดยอดหรือสุดแย่วะ อื้อหือ ผลกระทบกันหมดนะครับคือเอาง่ายๆแล้วกันผมพูดแค่เป็นระบบห่วงโซ่นะ คนที่ขายของเขาก็ต้องซื้อวัตถุดิบจากที่นี่ใช่ป่ะ แล้ววัตถุดิบตัวต้นตอวัตถุดิบไม่มาส่ง แล้วคนที่จะซื้อของจากตรงนี้เอาไปขายต่ออีกทีหรือไปทำของอีกที มันไม่มีของจะไปขายอ่ะ แล้วยังไงต่อครับคนกินมันก็ได้รับผลกระทบใช่ไหม เพราะว่าไม่มีของจะกินนะครับ ดูเอาแล้วกันเนาะ นะวันนี้วันที่ 29 กรกฎาคมนะครับ 2564 นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณใกล้ๆ8 โมงเช้าแล้วแหละ ไม่น่าเชื่อเลยนะผมดูแล้วโหแบบ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะกับบ้านเราเมืองเรานะ ยุคนี้นะครับตั้งแต่เกิดมานะผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ เคยเห็นแต่ที่อื่นหรือเห็นแต่ในหนังนะแต่ที่แม่ผมไม่เคยเห็นนะ ว่าสภาพมันเป็นแบบนี้กันเยอะเลยเนาะ แล้วอย่างนี้ ร้านพวกนี้เขาไม่ขายของ แล้วขายอะไรเขาขาดรายได้แน่นอนไม่มีรายได้ไม่มีคนซื้อใช่ป่ะ เงินก็ไม่มีเขาทำยังไงอะครับ เอาง่ายๆเปรียบตัวผมแหละคนหนึ่งละหรือเพื่อนๆบางคนที่ค้าขายเนี่ยเอาลองดูเป็นยังไง นะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยให้ดูแล้วกัน ปกติวันนี้วันอะไร วันพฤหัสใช่ป่ะ มันต้องคึกคักนะมันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ เศร้าใจจริงๆครับ นะครับก็โอเคผมคลิปนี้สั้นๆนะเอามาให้ชมกัน บรรยากาศตลาดนะครับส่วนตลาดสมภพจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้ นะผมยืนอยู่บริเวณหน้านี่แหละหน้าตลาดแล้วก็หน้า ถนน เพชรเกษมนะครับวันนี้ปีนี้พศนี้วันนี้ณเวลานี้ มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วล่ะครับโอเคนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม WOW CHANNEL ผมนะครับสวัสดีครับ